จอมเวทผนึกมารเปิดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาคุยแล้วว่ารีหาตัวไหนดีเนาะเนื่องจากว่าทำก่อนไม่ได้ต้องรอเกมเปิดถึงจะได้บอกแบบชัวร์ๆเลย โอเคมา หลังจากที่เข้ามาแล้วนะครับ คือเล่นไปแบบแป๊บเดียวเลยอ่ะด่านเดียวเท่านั้นนะฮะและเดี๋ยวตัวเกมเนี่ยมันจะแจกเพชร โดยที่เพื่อนๆเนี่ยสามารถมาในส่วนของหน้าแรกใช่ไหม
クナは全部食ってやる。
แล้วก็ไปที่ในส่วนของ
あと。
ของขวัญนะครับ แล้วมันจะมีแจกให้เราอยู่แล้วประมาณ 8,600 โดยเฉลี่ยประมาณนี้เนาะที่เหลือเนี่ยแนะนำว่าได้แค่นั้นแล้วสุ่มเลยครับ ส่วนที่เหลือเนี่ยสุ่มตู้ไหนใช่ไหมแนะนำเลยคือสุ่มเป็นตู้นี้ครับ เหตุผลเพราะว่ามันจะมีในส่วนของตัวละครหลักๆอ่ะจะอยู่ในเนี้ยทั้งหมดเลย ส่วนที่เหลือเนี่ยได้ตัวไหนแล้วเราค่อยไปหาตัวอื่นมาหักลบแทนนั่นเองนะครับเนี่ยอันนี้คือ rate ของมันนะโอเคไหมมีอินุมากิมีโกโจมีอะไรเงี้ยครับเมื่อกี้อย่างที่เห็นเลยนะว่าผมได้โกโจไปแล้วโอเคไหมส่วนที่เหลือคุณก็มาในส่วนของตู้นี้ต่อนะครับ มันเป็นตู้แจกฟรีเนาะโดยเพื่อนๆสามารถสุ่มได้แบบเรื่อยๆเรียกว่าเรื่อยๆดีกว่าจนกว่าเราจะได้ตัวละครที่เราต้องการนะครับทีนี้เราก็มาดู rate ก่อนว่าอ่ะถ้างั้นอ่ะมันมี rate ตัวอะไรบ้างเห็นปะ มันมีแทบหมดเลยครับตัวละครยูจิก็อยู่ในนี้ด้วยดังนั้นเนี่ยก็คือแลกไปเลยจนกว่าจะได้ครับเดี๋ยวผมชี้ตัวละครนะว่ามีใครบ้างนะครับหนึ่งเลยก็คือยูจินะอันนี้แน่นอนอยู่แล้วต้องเอาติด ID อยู่แล้วนะครับต่อมาอินุมากิ อันนี้คือเป็นตัว sup เนาะจะเรียกอย่างนั้นก็ได้นะแล้วก็อันดับต่อมาก็คือในส่วนของโทโด แล้วก็โนบาระ ตัวไหนก็ได้เอามาสักตัวแต่ส่วนตัวผมว่าน่าจะเอาเป็นในส่วนของยูจิ นั่นเองนะฮะและเดี๋ยวส่วนที่เหลือเนี่ยค่อยไปสุ่มในส่วนของอาจารย์ที่มันใส่แว่นอ่ะ ไอตัวนั้นอ่ะเดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกทีนึงก็ได้ อันนี้คือตัวละครที่ดีเนาะก็คือนานามิ โกโจ ยูจิอันนี้ที่ดีเลยนะที่ควรจะต้องมีนะ โนบาระเห็นไหมแล้วก็เมงูมิที่เหลือเนี่ยเลือกเอาตัวใดตัวหนึ่งแล้วกันเนาะคลิปนี้ผมจะบอกเป็นประมาณนี้ในการสุ่มนะครับต่อมาเลยเดี๋ยวรายละเอียดอื่นๆเดี๋ยวเราค่อยว่ากันนะแล้วก็ต่อมาสิ่งที่ต้องทำต่อเนาะ
仲間の力を理解し、
หลังจากที่สุ่มได้แล้วย้ำเนี่ยไอตัวเนี้ยยากะเป็นอีกตัวหนึ่งที่ดีนะครับ
編成を考える。
damage แรงถึกด้วยเนาะ จะไปในส่วนของการตัวละครเนาะ แล้ว ทีเนี้ยที่ผมต้องการจะบอกต่อเลยคือว่าอ๋อผิดทีมครับ
鍛錬が
การจัดทีมให้เข้าใจก่อนว่ามันมี4ตัวอีกตัวนึงคือตัวหนุนดังนั้นเนี่ยก่อนที่จะ up level อ่ะสุ่มให้ได้ก่อนเช่นอย่างตอนเนี้ย
仲間の力を。
ผมสุ่มได้โกโจแล้วผมรีไป2รอบนะครับรอบนี้ได้โกโจเนาะ ทำยังไงต่อ บึ๊บ up เวลเลยครับ
いいんじゃないの？
เห็นไหม ได้เสร็จปุ๊บ up เวลเลยตัวที่มันสำคัญอ่ะ up 4ตัวหลักเป็นหลักนะย้ำ up ตัวหลักมาก่อนนะครับ โดยเราจะเน้นแค่4ตัวละครเป็นหลักอันนี้1ละแล้วเดี๋ยวที่เหลือผมก็ไปเอายูจิอีก1ก็จะเป็น2ละ อัพไปเลยครับ โดยเราจะใช้เวลาโดยเฉลี่ยขั้นต่ำเนี่ยประมาณ 2-3 สัปดาห์ เพราะว่าทรัพยากรมันใช้เยอะ ดังนั้นเนี่ยเราอยากเตือนกันสักเล็กน้อยคือแบบอย่าไปอัพอย่างเงี้ยมั่ว เพราะว่าผมเล่นเซิร์ฟญี่ปุ่นนี่คือพออัพมั่วแม่งคะจริงเว้ย แต่ <laughs> มันทรัพยากร <laughs> มันไม่พอ แล้วพอเราไปสุ่มได้ตัวที่ดีแม่งก็ reset ไม่ได้ เกมนี้มัน reset ไม่ได้นะ ดังนั้นอยากไปได้ไวก็คือว่าเราเน้นตัวแบบตัวหลักมาก่อนอะตัวหนึ่งโอเคป่ะได้4ตัวครับ เพราะว่าทีมอะมันจัดได้อยู่4 ตัวใช่ไหม
鍛錬が一番の近道。
อีกตัวหนึ่งเดี๋ยวเราค่อยเอาเข้ามาอีก ทีนึง อันนี้คือคำแนะนำที่ให้ได้นะ ตอนนี้นั่นเองนะครับ ส่วนตัวละครที่เหลือเนี่ย
仲間の力を理解し。
สมมติว่าถ้าเพชรเหลือ คุณก็มีเป็นทางเลือกแล้วกันนะ อันนี้เราจะไม่เติมเงินนะครับ เรามีเป็นทางเลือกคือว่าอ้าวสุ่มตู้นี้ต่อเลยดีไหม หรือว่าจะข้ามเลยดี ส่วนที่เหลือเนี่ยเพื่อนๆต้องตัดสินใจเอาเนาะ แต่ส่วนตัวผมว่าน่าจะเป็นในส่วนของดอง แล้วก็เปิดตัวหน้าเลย อันนี้คือส่วนตัวนะ เพราะว่าต้องดูก่อนว่าหลังจากนี้เดี๋ยวมันก็มีตู้อื่นมาอีก และถ้าจำไม่ผิด ไอตัวละครยูกิป่ะ หรืออะไรนะ นั่นแหละไอใส่เสื้อสีขาวอ่ะผมจำชื่อไม่ได้แล้ว ตัวนั้นอ่ะเดี๋ยวมันก็จะมาด้วย ในเร็วๆนี้ ตัวนั้นก็เป็น meta อีกตัวหนึ่ง เคลียร์นะ ดังนั้นเนี่ยถ้าเป็นไปได้ก็หลังจากได้2ตัว แล้วหรือจะสุ่มต่อก็ได้ครับจนกว่าจะได้ครบ4ตัวเนาะ SSR 4ตัวนะ แล้วก็
鍛錬が一
ค่อยอะไรนะ คือมันมีอยู่2หลักอ่ะ เพราะตอนนี้มันการันตีได้อยู่2แบบใช่ปะล่ะ1อะได้แล้ว1อีกตัวเดี๋ยวเราไปการันตี2ใช่ไหมไอตัวที่3กับ4เนี่ยเพื่อนๆก็ลองดูเอาละกัน เช่นสมมุติว่าผมสุ่มได้ตัวนี้ เอ้ยกูเอาเล่นไปก่อนก็ได้ มันเป็นตัว damage ตีไกล เห็นไหมมันก็เล่นได้ เพราะว่าเกมนี้มันเราไม่ได้ไปสู้กับคนอ่ะ <laughs> ดังนั้นเนี่ยเลยไม่ต้องซีเรียสมากก็ได้
鍛錬を積めば。
แต่ว่าถ้าหากจะไม่ดองและมีเท่าไหร่สุ่มให้ยับเลยได้ไหม ได้เช่นเดียวกันครับ ก็ไม่มีอะไรต้องซีเรียสมากเพราะเกมนี้มันไม่ได้มี PVP นั่นเองนะครับผมอ่ะส่วนที่เหลือก็เป็นประมาณนี้แล้วกันนะในตัวเกมส่วนรายละเอียดอื่นๆเดี๋ยวค่อยว่ากัน